สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทิชาวันแท้สะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบอันแรกนะคะก็คือพริกหวานนะคะ พริกหวานมีทั้งหมด4สีนะคะ ก็มีสีส้มสีเหลือง สีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ มีไม่ครบ4สีก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มีหัวหอมนะคะ หั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ หั่นแล้วนะคะ มีแป้งทอดกรอบนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าเนี่ยเราเอาเม็ดออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ มีเนื้ออกไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลค่ะ ก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็มี ซอสหอยนางรมค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอด เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็ทอดไก่นะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะคะ ต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ ระวังเม็ดมะม่วงมันจะไหม้นะคะ เอาแค่แบบ เหลืองๆพอนะคะ เม็ดมะม่วงของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เอาเหลืองประมาณนี้ก็พอนะคะ ตักใส่ตะแกรงไว้ก่อนนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกแห้งนะคะ พริกแห้งที่ทอดไม่นานนะคะ แค่หอมๆพอนะคะ นี่นะคะ เราทอดแป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีนะคะ เราแค่ให้ความหอมออกมาก็พอนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทอดไก่นะคะ ใส่แป้งนะคะ นำไก่มาชุบกับแป้งนะคะ แล้วก็ทอดนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อไก่ออกสีเหลืองนะคะ นี่นะคะ นี่คือไก่ทั้งหมดที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีความเหลืองนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทอดพริกหวานต่อนะคะ ทอดพริกหวานแล้วก็หัวหอมต่อนะคะ นี่ทอดไม่นานนะคะ ทอดแค่ให้สุกนิดหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำซอสกันนะคะ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อน น้ำตาลทราย 2 ช้อนครึ่งนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เคี่ยวจนน้ำซอสงวดนะคะ มันจะได้เกาะส่วนประกอบของเรานะคะ ใส่ไก่แล้วก็ใส่พริกของเรานะคะ พริกทอดค่ะ ก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะคะ ตามด้วยต้นหอมนะคะ เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนนะคะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูเอาใจฝรั่งนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่กินง่ายนะคะ มันไม่เผ็ดนะคะ เราต้องเอาใจสายฝอนิดนึงนะคะ กินได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เด็กก็กินได้นะคะ สีสันน่ารับประทานไหมคะ นี่ค่ะ ยั่วๆจ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ